โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel ครับ
กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ
Yeah
เป็นเมนูง่ายๆ
ง่ายอีกแล้ว
ใช่ แล้วรู้ไหมวันนี้เป็นวันที่แบบว่า อันเนี้ยคือเราบอกก่อนนะ วันนี้เราทำทำกับข้าววันนี้เป็นวันที่
เฮ้ยสวัสดีครับ
วันหวยออกนะคะ
ถูก
แต่
เมนูหวยออก
ใช่ แต่สำหรับคนที่ไม่เล่นหวยอะไรอย่างเงี้ย อย่าสำหรับพวกเรา
ก็ไปเล่นซะ
เออ ก็ไปเล่นซะใช่
คุณจะได้มีเงินรวยเมื่อเช้าได้แทงหวยให้เขามาเนี่ย
แทง
อ๋อโอเควันนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดตอนบ่ายนะหวยออกเลขที่แทงนะ
แทงให้คุณแล้ว <laughs> ทำไม
ไปดูหน้า Facebook พี่ชาติได้เลย
ว่า
ประกาศแน่
อ๋อ ประกาศแล้วสมอ่า
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเราจะไม่พูดถึงอย่างแบบนั้น
เฮ้ยไม่พูดได้ไงอ่ะ
ไม่ได้สิ เดี๋ยวเผื่อพูดแล้วแบบมันเคลื่อนไง
อ๋อเดี๋ยวเลขเคลื่อน
เลขมันเคลื่อนไงพอเลข
โอ้โห หัวโบราณซะด้วยหัวเลขเคลื่อนไอ้เลขที่แทงเมื่อเช้าโอ๊ยอะไรอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวนะ โห นี่เด็กทาแป้งแล้วเนี่ย
ใช่ไอ้เลขที่แทงเมื่อเช้าไม่อั้นใช่ไหม
ไม่อั้น ไม่อั้น ไม่อั้น
ทุกคนคงงงว่าอั้นคืออะไรอั้นนี่คือเลขที่เขาไม่รับ
ถูกต้องเฮ้ย
หรือไม่ก็รับครึ่งเดียว
น้องๆเขารู้
คุณคนไม่รู้ก็มีเออถามนี่เนี่ยเอา
เหรอ
เอฟ ซี เนี่ยมีใครบ้างเล่นหวยไม่เป็นอะอะคอมเมนต์มา
อ่ะ
ไม่มีเออ
เออ เขารู้กันหมด
เห็นไหม
เขารู้ยันหวยใต้หวยอะไรนะ หวยรัฐบาล หวยใต้ดิน หวยลาว
เออหวยฮานอย
หวยฮานอย โอ้ มีเยอะแยะตามในแอปอ่ะ
อ้าว เหรอ
ใช่ สลากพลัดงี้ ซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยโอ้
อ่ะลองถามเนี่ยในเนี้ยใครไม่ซื้อหวยใต้ดินบ้างอะ
มีเรา อ๋อ เราเพิ่งซื้อให้ผัวไปนี่หว่า
<laughs>
<laughs> เพราะปกติเราไม่ค่อยซื้อ จะซื้อให้พี่ชาติซะส่วนใหญ่นะคะ
เออ
มาเมนูของ
เอ้าซื้อหวยรัฐบาลสิไปซื้อใต้ดินทำไม
อ้าว ก็เราซื้อรัฐบาลไง
โอเค
อ้าว ก็เราอ่ะ ก็คุณใช้ชื่อเราเป็นคนซื้อไง
ใช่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 
อืม ใช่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 โอเค
เหมือนเจสันเลย
มาสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆสำหรับเอ่อใครอาจจะผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นเมนูสำหรับวันสิ้นเดือน
ใช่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 
นะคะ กับเมนูผัดน้ำพริกปลากระป๋องค่ะ
อ่า
ใช่ไหมเป็นเมนูที่แบบง่ายนะ อันนี้คือง่ายมากวัตถุดิบก็น้อย
ใช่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 
ใช้เวลาไม่มาก ไม่มายเลย ก็คือใช้เวลาสั้นๆมาก
ใช่ใช่
ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของเราเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้นี่เลยจ้า ปลากระป๋องนะคะ เราจะใช้เป็นสองกระป๋องนะคะ พี่เจี๊ยบใช้สองกระป๋องนี่คู่กันนะคะ เพราะว่าบ้านนี้บางทีเขาแบบอาจจะแบบไม่ถูกไม่ถูกใจไม่ถูกคอนะคะ แล้วก็จะมี
อืม
เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะคะพริกป่นจ้า แล้วก็มะนาวนะคะ เราจะใช้สองลูกก่อนนะคะ คือว่าปรุงรสตามชอบของเราเลยนะคะสำหรับน้ำตัวน้ำพริกผัดนะคะ ก็จะมีหอมแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะซอยนะคะ กระเทียมนะคะ พี่เจี๊ยบใช้ทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะซอยนะคะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวน พริกแดงจินดาทั้งเขียวและแดงนะคะ นี่เลยจ้า มาไม่เป็นการเสียเวลาอ้อสำหรับการผัดนะคะ เราจะใช้น้ำมันด้วยนิดนึงนะคะ มาไม่กับเป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกา เรามาเริ่มซอยหอมแดงกันเลยจ้า
จ้าค้างจ้ะ
ค้างอะไรจ้ะ ดูยังไม่ทันขาดคำ กดอีกแล้ว
เฮ้ยเร็วๆเหลือห้านาทีสุดท้ายห้านาทีสุดท้ายเร็วๆเร็วๆขอเดียวขอซื้อหวยกันทุกคนห้านาทีสุดท้ายจริง
ห้านาทีสุดท้ายเนี่ยมันชอบค้าง
ในฉลากพัด อืม เฮ้ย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 เปิดเร็ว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 ห้านาทีสุดท้ายดูดิซื้อทันไม่ทัน อืม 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 อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึงเฮ้ยอีกนิดนึงเฮ้ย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  อ่า มีไหมมีไหมมีไหม
อ่ะ ไม่มีมันบอกแล้วไม่พบ
เอาหมดเหรอ
หมด
อื
โอ้คุณไปซื้อห้านาทีสุดท้ายมันก็หมดอะสิ
ม เสียดายมากเลย
โอ้เลขพวกนี้
มีเลขอื่นไหมมีเลขอื่นไหม
ก็คุณต้องคิดแล้วก็กดพิมพ์ไปมาทุกคนมาหั่นซอยหอมแดงกันเลยจ้ะ
อืม
ให้เขาไปนั่งหมกมุ่นอยู่
อืม มีไหมมีไหม
ไม่มี
เฮ้ยไม่มีแล้วอ่ะอืมเดี๋ยวเดี๋ยว
พอยังเลขอ่ะ <laughs> ได้พอหรือยัง
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
อืม ไม่มีมันเนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยเนี่ยสมมติว่าคุณพิมพ์ไปใช่ไหมไม่พบเลขที่คุณต้องการ
จริงปะเนี่ย
จริงจ้ะ
งั้นเอาเลขนี้ได้ไหม
คุณก็ซูมมาตา กรุณาล็อกอินเข้า
จ่ายตังค์ปะเนี่ย
ก็ต้องจ่ายสิจ๊ะยืนยันสิ
กี่บาทเนี่ย อ่าเอาเอาโทรศัพท์มาสแกนไหม แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
เหนื่อยว่ะ
อะไร
เออนั่งอะไรไม่รู้แทงหวย
อืมทำงาน ทำงานไปด้วยทำงานไปด้วยเราก็ต้องทำงานควบคู่กันไปสิมันจะได้หลายๆอย่าง ใช่ใช่ใช่
ใช่ แทงหวยมาลุ้นกันนะทุกคนว่า
อ่า
บ่ายสี่โมงเย็นแหละ
เฮ้ยอันนี้เราสแกนได้เลยฮะ
ใช่แล้วก็กดสแกนได้เลยแล้วก็แนบสลิปส่งสลิปแชร์สลิปมาแล้วคุณก็ส่งไป
แล้วก็เอา เหรอ
ใช่
เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวก็รู้ ว่า วันที่ สี่โมงเย็นวันนี้จะเป็นยังไง อยู่ๆก็มาซื้อหวยออกคลิปซะงั้น
คิดล่วงหน้า มา
บนบน
มาคิด เออมาคิดห้านาทีตรงนี้ใครจะไปทำตะอันนี้ทันเอามา น่ะใช่
บอกว่ารีบยัง
เขาพูดเสร็จไปแล้ว
พูดตอนไหนวะ
โอ้โห
เอาเหรอ
เออเขาจบไปไปตั้งนานแล้ว
อ้าวได้ยินไปแล้วเหรอ
เออ ใช่คุณนั่นแหละฟุ้งซ่านไม่ใช่คนอื่นนะที่ฟุ้งซ่านอ่ะมีแต่คุณน่ะนี่
ไม่มี คนซื้อหวย
เขาจะซอยอยู่แล้วเนี่ยเขาจะทำกันอยู่แล้ว
นี่ เอฟซี
ฮะไปทำอะไร
ทำไปแล้วเนี่ยนี่ เอฟ ซี ทำไปแล้ววันนี้
เออป่านนี้ เอฟ ซี หั่นหอมแดงแล้วก็กระเทียมเนี่ยเสร็จไปแล้วไปผัดแล้ว
เหรอ เนี่ยเห็นไหมผลเสียของการ เพ่งเลขทุกคนมันจะทำให้เราไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง
โอ้โห โอ้โหทุกคนมาเริ่มขั้นตอนการซอยหอมแดงกันเลยดีกว่านะทุกคนนี้เลย
อ่า ยำปลาป๋อง
น้ำพริก <laughs> น้ำพริกผัดปลากระป๋อง
อ๋อเอยอร่อย
นี่
อืม
นี่นะคะซอยไปเลยจ้าใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะได้
เมนู เมนูไอ้นี่เมนูลอตเตอรี่
เมนูวัน วันลอตเตอรี่วันหวยออกหรือวันสิ้นเดือนอะไรเงี้ยก่อนวันเงินเดือนออกเงี้ย
บอกพี่น็อตจ้างได้นะเดี๋ยวจะทำคลิปซื้อลอตเตอรี่ให้
เราก็ซอย
ปลากระพง
ปลากระพง
ใส่ปลากระพงนี่เราก็จะซอยกระเทียมใส่ไปด้วย
เพิ่มความหอม
ปลากระพง
ต้อง ถ้าอยากได้ความหอมจากตัวน้ำพริกอีกก็คืออาจจะใส่โหระพาก็ได้นะคะใส่เพิ่มไป ให้มันได้หอมๆใช่แต่เราไม่ใส่ไงอันนี้เราเป็นน้ำพริกผัดไง
ถ้าใส่โหระพากลายเป็นยำปลาป๋องเลยนะ ซอย
นี่ในบ้านไม่มีน้ำพริกพอดีคลุกข้าวอร่อยนะ นี่จ้ะก็ประมาณนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็ซอยพริกด้วย
พริกซอยเข้าไป
พริกจ้า
ยับยับ ซอยภาษาใต้เขาเรียกว่า
ก็หั่นนี่แหละ
ฮะ
คว้าในมันเหล็กๆขีดเหล็กๆกัน
เออพูดให้ เอฟ ซี เข้าใจเลยดิภาษาใต้อะหวานเนี่ย
ก็หั่นก็ซอยไง
ขวานเหรอ หรือฝาน
ขวานฝานนั่นแหละนี่เราก็ซอยพริกชี้ฟ้าสีเขียวเข้าไปเลยจ้าเดี๋ยวเราจะเอาพริกขี้หนูสวนเป็นพริกลูกโดดนะจ๊ะ ซอยไปเลยจ้า คืออันนี้ง่ายมากเลยนะ แบบ แค่ซอยทุกอย่างทิ้งพักไว้ใช่ไหมแล้วก็เอาปลากระป๋องไปผัด ในกระทะให้มันมีความหอมสักเล็กน้อยนะคะ เนี่ยแค่นี้เองนี่อันนี้เราโยกย้ายแป๊บนึงนี่แล้วก็ เอาใส่ถ้วยผักไว้จ้า ไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผัดกันเลยจ้ะ อันดับแรกใส่น้ำมันไปจ้า น้ำมันเล็กน้อยก็พอ เสร็จแล้วนะคะปลากระป๋องของเราสองกระป๋อง ใส่ลงไปเลย
มีสูตรอะไรไหม
ไม่มีจ้ะ ใส่ไปเลยนะจ้าสองกระป๋องแล้วก็ บี้บี้บี้ขยี้ให้ปลากระป๋องมันละเอียด
อ๋อไม่ให้มันเป็นตอน
ใช่ให้มันเป็นเหมือนเราตำเราโขกอ่ะทุกคน
ๆอืม โห
อันนี้ใช้ไฟอ่อนอยู่นะ
นึกถึงอะไรปะ
อะไรคะ
ผัดกะเพราเนี่ย
ปลากระเพราปลากระป๋องใช่ไหม
อืม มันหอมมากนะ
ได้แล้วเนี่ยพูดถึงอ่ะเอาใบกะเพรามาแล้วก็ปรุงรสอ่ะได้เลยนะ นี่เราก็บี้แล้วก็ผัดให้มันแห้งๆนิดนึง
ผัดให้หอมหอม
ใช่จ้า ให้มันหอมๆเลยนะ
มานี่ลงมาตอนมันเสร็จแล้วนะ คอยเตือนด้วยนะ
พอมันป่นแล้วนะ เราก็จะ ใส่หอมแดงนะคะนี่เลยจ้า ลงไปมันจะได้หอมๆ พริกแล้วก็พริกป่นเพิ่มความเผ็ด สองช้อนโต๊ะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดปริมาณได้นะคะ น้ำปลาสองช้อนเหมือนกัน
เพิ่มความนัว
ใช่แล้วจ้า หืม มะนาวที่จะใช้ไปหนึ่งลูกก่อนนะคะ บีบลงไปเลยจ้า อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
อืม
วิน้ำลายไหลเลยอ่ะ
รู้สึกหิวเลย
ใช่รู้สึกหิวข้าวเลยอ่ะ
เป็นเมนูง่ายๆนะ
นี่ถ้าเกิดเราชอบใครชอบเปรี้ยวก็ปรุงน้ำปลาชิมรสแล้วก็ปรุงเพิ่มได้นะคะ นี่เราก็ผัดให้แห้งอีกนิดนึง
อ๋อ
อุ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะ
คือถ้าเราเวลามันผัดให้มันแห้งๆเวลามันกินกับข้าวมันจะไม่เละๆใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็จะแบบคลุกข้าวพอแบบพอดีพอดีเลยอ่ะ
อืม
มีน้ำลายไหลแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอชิมรสก่อนนะ
หอมเหรอ
ตากล้อง ตากล้องน้ำลายไหลใช่ไหม อืม อุ้ยแต่ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวขอช้อนใหม่ดีกว่า เผ็ดนิดเผ็ดออกเผ็ดมาแล้ว
ไม่เปรี้ยว
เฮ้ยมันก็เปรี้ยวอยู่นะ เมื่อกี้ช้อนเรามันมีทั้งน้ำปลาแล้วก็มะนาวไง ช้อนเดิมอ่ะ อุ้ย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 คุณ รสชาติพอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะโรยลูกโดดอีกนิดนึงนะคะทุกคน
นี่พอเริ่มแห้งเริ่มเหนียวแล้ว
อืม ใช่จ้ามันก็จะเริ่มหนืดลงหนืดลงนะคะ
อื้อหือดูควัน
อุ้ย หอมอะเมนูนี้ต้องเบิ้ลข้าวแน่เลยอะข้าวกับน้ำพริกอะ แต่ไปกินข้าวกับน้ำพริกไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกอะไรก็อร่อยนะ
อ้าวแล้วเราจะทำน้ำพริกปลาป่องทำไมถ้าเกิดเราทำเนี่ย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าเรากินกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน
<laughs> อ๋อ
วันนี้อยากกินน้ำพริกปลากระป๋องผัดอยากกินน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยน้ำพริกปลาร้า
อืม
อะไรอย่างงี้ไงคุณ
เพราะว่าแต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกัน
ใช่แล้ว แบบอุ๊ยใครใครจะกินแบบอาทิตย์นี้กินน้ำพริกปลาผัดปลากระป๋องทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็แบบ เกินไปอะเนาะ
มีมีบ้านคนกินน้ำพริกกะปิทุกวันก็มี
บ้านเราไง
อืมน้ำพริกกะปิ ผักต้ม
อุ๊ย หอมมาก แล้วเดี๋ยวนี้ มันเป็นหน้าฝนหรือว่าเป็นมรสุมก็ไม่รู้แหละก็คือที่สุพรรณที่เราไปอะก็แบบผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะอารดน้ำไว้ให้อะคือแบบงามทุกต้นเลยอะ มะนาวก็ดก ดอกแคก็ดก ดกมาก อุ๊ยคุณได้แล้วเนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อีกอีกนิดนึงแห้งอีกนิดนึง
เอาอีกนิดนึงใช่ไหม อุ๊ยรสชาติอะเขาว่าพอดีเลยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปสุพรรณรอบหน้าไปเก็บขี้เหล็กดีกว่าขี้เหล็กก็แตกอ่อน
ใช่
วิธีการต้มขี้เหล็กยังไงให้ไม่ขม
อืมใครมีวิธีคอมเมนต์มา
อ่ะแล้วเราไม่มีวิธีเหรอ
เราก็มีแต่เราก็อยากรู้ไง
อ๋อ
คำแนะนำของ เอฟ ซี ไงหลากหลายไง
มันขมแล้วก็ใส่น้ำตาลสิ
เอ้ยใช่มันขมเราก็ใส่น้ำตาลแต่น้ำตาลไปให้มันออกมันหวานหวาน
ใช่ป่ะอันนี้ถามจริง
ไม่มันใช่บางสูตรนะก็คือต้มน้ำทิ้งสามน้ำแต่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะก็คือต้มจนกว่ามันจะแบบมันจะหายขมอะมันจะมีความขมนิดๆอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ถ้าใส่น้ำตาลไปอะมันรสรสชาติมันก็จะแบบออกหวานๆมันเหมือนมันเขาเรียกว่าปรุงแต่งแล้วอะแต่ใครที่อยากกินแบบเอ่อ ขี้เหล็กแบบล้วนๆเนี่ยได้ความขมจากผักมาเลยอะก็คือไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยไง ใช่
มีด้วยเหรอสูตรนี้
มีก็เหมือนหน่อไม้อ่ะบางคนอ่ะหน่อไม้ต้มใช่ไหมจะให้มันแบบหวานๆไปเล่มไปเล่มอ่ะก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง
อืม เดี๋ยวรอบหน้าไปเก็บขี้เหล็กกันดีกว่า
อุ้ยหอมเลยอ่ะพอยิ่งแห้งยิ่งหอม
เครื่องมันเข้ากัน
ใช่แล้วจ้า
กินกับแตงกวามะเขือเปราะ
เนาะโหเด็ดเลยอ่ะ โอเคนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟใส่จานไปให้ทุกคนในบ้านชิมกันจ้ะ มาค่ะ เสร็จแล้วไปนู่นเลย อุ้ยแต่ไม่รู้ว่าน้องเพิ่งจะเข้ามา อยากซื้อของมาทำคลิปไม่รู้ว่าไปกินอะไรมาหรือยังแต่เราจะให้ชิมอันนี้ก่อนไป
เออให้บังมันชิมนี้
เออ
บังมาตัดงานอยู่
บางตัดงานเหรอ
บัง
ไง
บางกินได้บางกินเป็นเปล่า
ปลารู้จักปลากระพงไหม
อะไรอ่ะ
เออปลากระโพงอ่ะ ปลากระโพงอ่ะ
อีกอีกเมนูหนึ่งง่ายอีกแล้วบอกให้
โอ้ตัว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 
โอ้โห
ไม่เคยกินอยู่นะไอ้เนี้ย
เกกินปะ
ใคร บ้านเรามีคนทำเหรอ
ปลากระป๋อง
ม
ใช่ไหม
ี
ปลาปลากระพง
ปลากระป๋อง
น้ำพริกปลากระป๋อง
ปลากระโปง
น้ำพริกปลากระป๋องเออเคยกินน้ำพริก
นั่ง
ปลา
ปลากระป๋อง
ดิคุณ
กระป๋อง
ไม่มีผักเลยอะวันเนี้ย
ชิมชิม วันนี้ไม่มีผักอ่ะ
อืมโอ้โหเผ็ดดีว่ะ
เห็นไหม
อืม
ก็
อร่อยปะ
รู้ว่าบ้านนี้ชอบจัดจ้านไงก็เลยแบบเผ็ดนำเลยอ่ะโอ้
ลองดิ
โห
โห
โอ้ย เผ็ดที่ไหน
เป็นไงของแรง
เผ็ดจริงๆเจอเลยจ้ะ
ไหนขอดมหน่อย อืม
เผ็ดแจ๋เลยอ่ะ
นะ
ของเขาแรง
แบบกินแล้วแบบน้ำลายสออ่ะ
อืม
ไม่เผ็ดได้ไงมีทั้งพริกป่นพริกสด
ใช่
น้ำลายไหลเลยอะ
ซอยพริกเพิ่มรสจัดไง
ชิบหายแล้ว
ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็คือรสพริกป่น
โอ้ยอร่อยปากลำบากตูด
อืม
อืม
มากินกับข้าวร้อนๆเนาะ
อืม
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 อืมนี่คือ
นี่ไงจ๊ะ
เผ็ด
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 เผ็ดเนาะ
เฮ้ยขนาดแม่โบบอกว่าเผ็ดแสดงว่าเผ็ดจริงว่ะ
ต้องคลุกเผ็ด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 
เผ็ดนำเผ็ดตามแล้วก็
เผ็ดจริง
เพราะว่า
เผ็ดไม่ตามมาอีกบานเลย
มันจะมี
แต่ก็อร่อย
อืม
เพราะว่ามันมีตัวซอยพริกอยู่ในนี้ด้วยไงมันผสมกันไง
ปกติแม่โบกินเผ็ดถ้าบอกว่าเผ็ดนี่คือเผ็ดจริง
อ
อืมือร่อย
ม
อร่อยแต่เผ็ด
เฮ้ยกินกับผัก
อืม
ใช่ต้องมีผักนะตัวนะ
ใช่มีแตงกวาเราไม่ได้เอาแตงกวามา
แตงกวามะเขือ
เหมือนมีมะขามเปียกเลยปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอมันเปรี้ยวอะไรอ่ะอ๋อ
มีเราใส่มะนาว มะนาวถ้าใส่มะขามเปียกจะไม่ค่อยเข้าต้องใส่มะนาวแทนเฮ้ยเนี่ยเหมาะเหมาะเป็น
อื ม
อืม
กับข้าวเย็นควรมาชิมมา
ทางงูๆไง
เผ็ด
ป้ายตา
เผ็ด
อืม
ปลายตานี่คือแสบตาแน่นอน
แซ่บ
ไข่เจียวหนึ่งจานจ้ะ
เออว่าไข่เจียว
ไข่เจียวได้อันนี้ไข่เจียวได้
เออ
เฮ้ยไข่เจียว
เอาไหม
อ่ะ
เดี๋ยวหา
เนี่ยกินข้าวเลยอ่ะอิ่มเลยอ่ะจัดว่าอิ่ม
นี่
หืม
เผ็ด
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 สุดยอด
เฮ้ย
โหตัวเดี๋ยวนี้กินเผ็ดไม่ได้แล้วเหรอ
อื
อืมจะยอมแพ้โบแล้วอ่ะ
ม
ไม่
บางยอมแพ้
วันนี้ร่างกายผมไม่ค่อยไหวแล้ว
แก่แล้ว
ใช่คนแก่มักจะไม่ค่อยกินเผ็ดแล้ว
เฮ้ย
ปลาหมึกแปดล้านวิวอะ
เฮ้ย
เออเอาสิมาอีกแล้วปลาหมึก
เผ็ดเหรอวะ ไหนคุณลองชิมหน่อยดิ
เผ็ดเพราะมันมีพริกซอยอยู่ด้วยไง
อืม เป็นไง
เป็นไง
เป็นไงครับ
ก็เผ็ดนะ
เผ็ด
เค็ม เปรี้ยวนิดๆแต่อร่อย
ไม่แค่เค็มเท่าไหร่ประมาณกำลังดีรสชาติดีแต่เผ็ดนำ
อ่ะฮะใช่
เฮ้ยแต่อร่อยโดยรวมแล้วอร่อย
ใช่
แต่อร่อย
ก็คือคลุกข้าวก็พอดี
ดีเลยใช
โอ้โห
่
ใช่ก็คือถ้าใครใครที่แบบ
มันเผ็ดลึกว่ะ
เผ็ดไม่ลึกหรอกเผ็ดแถวในปากนี่แหละ
นี้ก็ เออ
<laughs> ไม่เผ็ดไม่ถึงลำไส้เหรอ
อืม
ไม่พอมันย่อยแล้วเดี๋ยวมันจะไปถึงลำไส้
อืม
อืมคือ
อร่อย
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 อืม
ไปไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวมาจ้า
คลุกข้าวอร่อย
อืม
very good
เลย
เฮ้ยผ่านว่ะ
พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบแถมไข่เจียวให้หนึ่งอันดิ
ผ่าน
อืม
อ๋อทำไข่เจียวได้ได้ได้เดี๋ยวไปเจียวไข่มาให้นะโอเคงั้นเดี๋ยว
ยากอะ มาเอาไข่มาเดี๋ยวไปทำไข่เจียวอ่ะ
เรา
มันต้องคู่กันน่ะ
อ่า
ไปไปลองทำกินดูเมนูวันหวยออก
ใช่แล้วจ้า
แล้วเดี๋ยวมาดูว่าสี่โมงเย็นพี่ชาติจะเฮไหม
เออ
มีเฮเปล่ามีเฮเปล่า
อืม
โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูมานำเสนอเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ อีพี
นี่
หน้าจ้า
บาย
ไปเอาเกี๊ยวมา
ไข่เจียว
อืม
ไปไข่เจียว
ไข่เจียวครับไข่เจียวไข่เจียว